ลุงชัยนักออกแบบวัย หกสิบ ปีเกิดและเติบโตในกรุงเทพแต่แม่ของเขาเป็นชาวอินโดนีเซีย ในวัยเด็กเขาถูกเพื่อนร่วมรุ่นล้อเลียนและกลั่นแกล้งอยู่เสมอเนื่องจากความเป็นลูกครึ่งและมีแม่ที่มีเชื้อสายเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เด็กๆตั้งชื่อเล่นให้เขาและแกล้งเขาทำให้ลุงชัยต้องระมัดระวังในการซ่อนชาติกำเนิดของตนอย่างไรก็ตามพ่อของเขาเป็นชายที่เข้มแข็งและมักบอกเขาเสมอว่าสักวันผู้คนจะตัดสินเขาจากความสามารถของเขาแม่ของเขาก็มักจะให้ความอบอุ่นด้วยอ้อมกอดและเตือนเขาว่าอย่าปฏิเสธรากเหง้าของตนภายใต้ความรักและการสั่ง สอนของพ่อแม่ลุงชัยจึงมีความมุ่งมั่นและพยายามพัฒนาความสามารถของตนเอง ตั้งแต่สมัยมัธยมปลายเขาแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่โดดเด่น ในด้านคณิตศาสตร์ฟิสิกส์และศิลปะเขาเลือกเรียนสถาปัตยกรรมและหลังจากสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเขาก็ได้เข้าทำงาน ในบริษัทสถาปัตยกรรมชั้นนำของไทยเพื่อสะสมประสบการณ์ต่อมาเขาได้ก่อตั้งสตูดิโอของตนเองและด้วยการออกแบบสถาปัตยกรรมที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์เขาก็ได้รับรางวัลมากมายทั้งในและต่างประเทศ และประสบความสำเร็จอย่างมากแม้แต่บริษัทขนาดใหญ่และบุคคลที่มีชื่อเสียงก็ยังมอบหมายให้สตูดิโอของเขาดำเนินการโครงการก่อสร้างทำให้ชื่อเสียงของเขา เพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลังจากประสบความสำเร็จลุงชัยเริ่มคิดถึงความหมายของชีวิต และรูปแบบ การใช้ชีวิต ในอนาคตการดำเนินงานของบริษัทได้เข้าสู่ภาวะปกติแม้จะไม่มีส่วนร่วมโดยตรงจากเขาก็สามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่นเขามีทรัพย์สินและเวลาเพียงพอ วันหนึ่งเขาเกิดความรู้สึกโหยหาบ้านเกิดอย่างรุนแรงปรารถนาที่จะกลับไปยังบ้านเกิดของแม่ชาวอินโดนีเซียเรื่องราวเกี่ยวกับอินโดนีเซียที่แม่เล่าซึ่งแตกต่างจากเมืองใหญ่ที่เจริญรุ่งเรืองของไทยมักจะให้ความรู้สึกถึงความลึกลับและความปรารถนาแก่เขาแม่ของเขาก็แก่ราลงทุกวันและเมื่อเทียบกับการใช้ชีวิตในกรุงเทพเทอก็คิดถึงอากาศบริสุทธิ์ของบ้านเกิดมากยิ่งขึ้นเขาตัดสินใจแล้วความสำเร็จของเขาในไทยนั้นเพียงพอแล้ว เขาต้องการทำบางสิ่ง เพื่ออินโดนีเซียเพื่อบ้านเกิดของสตรีที่เลี้ยงดูเขามาเขาจึงตัดสินใจเดินทางไอ ไปยังอินโดนีเซียไปเยี่ยมชมสลัมและชนบทที่ด้อยพัฒนาเพื่อถ่ายทอดทักษะด้านสถาปัตยกรรมของเขาและช่วยให้คนในท้องถิ่นปรับปรุงคุณภาพชีวิตแม่ของเขาน้ำตาไหลด้วยความซาบซึ้งใจ อินโดนีเซียบ้านเกิดของแม่ของเขาตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประกอบด้วยเกาะมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เกาะเป็นประเทศหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุด ในโลกแม้ว่าเมืองใหญ่อย่างจาการ์ตากำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วแต่พื้นที่ห่างไกลหลายแห่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ภายในของเกาะกาลิมันตันและเกาะปาปัวยังคงยากจนและล้าหลังมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกาะปาปัวมีชื่อเสียงในด้านวัฒนธรรมพื้นเมืองที่เป็นเอกลักษณ์ภูมิประเทศขรุขระ และมีป่าทึบหลายแห่งแทบไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ และรัฐบาลก็ยากที่จะเข้าถึงว่ากันว่าในหุบเขาลึกของเกาะปาปูมีชนเพ ห้า ลึกลับซ่อนตัวอยู่ซึ่งเรียกว่า หุบเขาแม่ญิง หุบเขาแห่งสตรี มีตำนานเกี่ยวกับหุบเขาแม่ญิงหลายฉบับแต่เนื้อหาโดยรวมมีดังนี้ เป็นดินแดนที่มีแต่ผู้หญิงอาศัยอยู่ และมีอยู่มาตั้งแต่สมัยโบราณ ไม่มีคนนอก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ชายสามารถเข้าไปได้พวกเธอพึ่งพาตนเอง และรักษาประเพณีของตนภายใต้ข้อตกลงบางอย่างทุกๆเก้าปีพวกเธอจะอนุญาตให้ผู้ชายที่ได้รับการคัดเลือกเข้าไปในเผ่าเพื่อสืบเชื้อสายอย่างไรก็ตามว่ากันว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มาจากความสมัครใจของพวกเธอเบื้องอหลังรัฐบาลอินโดนีเซียมีความลับที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ล่าสุดมีข่าวลือว่าชนเผ่าลึกลับนี้ถูกใช้เป็นเครื่องมือ ในแผนการของรัฐบาลเมื่อตระหนักถึงข้อเท็จจริงนี้พวกเธอจึงตัดสินใจไม่รับผู้ชายเข้ามาอีกต่อไปและเริ่มมีข่าวลือเกี่ยวกับการหายตัวไปอย่างลึกลับหรืออุบัติเหตุร้ายแรงที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่รัฐที่เข้าไปในหมู่บ้าน ชนเผ่าเต็มไปด้วยความแค้นและความหวาดกลัวและสูญเสียความไว้วางใจ ในรัฐบาลอย่างสิ้นเชิงในขณะที่รัฐบาลส่งกองทัพหรือลักพาตัวผู้คนอย่างลับๆเพื่อพยายามควบคุมพวกเธออย่างรุนแรงงอลุงชัยพาแม่ของเขามาที่อินโดนีเซียและเดินทางไปยังเมืองและหมู่บ้านต่างๆหลังจากหลายยอปีแม่ของเขาก็ได้เหยียบย่างบนแผ่นดินบ้านเกิดอีกครั้งและสัมผัสได้ถึงความคิดถึงบ้านเกิดที่หายไปนานแต่ก็ประหลาดใจกับการพัฒนาของเมืองอย่างไรก็ตามแม้ว่าบางแห่ง จะพัฒนาไปมากแล้วแต่ก็ยังมีหมู่บ้านอีกมากมาย ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้หรือแม้แต่ขาดแคลนน้ำสะอาด ลุงชัยสอนคนในท้องถิ่นทีละขั้นตอนช่วยให้พวกเขาเรียนรู้และนำความรู้ด้านสถาปัตยกรรมของเขาไปใช้ได้อย่างง่ายดายเขาสอนวิธีป้องกันน้ำ และป้องกันความชื้นสร้างระบบระบายน้ำอย่างง่ายติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์และวิธีการขุดบ่อและติดตั้งปั๊มน้ำในพื้นที่เฉพาะเพื่อรับน้ำสะอาด ด้วยความพยายามเหล่านี้คุณภาพชีวิตของคนในท้องถิ่น จึงค่อยๆดีขึ้นในกระบวนการนี้เขายังได้พบกับหมู่บ้านที่แม่ของเขาเคยอาศัยอยู่ในวัยเยาว์เป็นหมู่บ้านที่ก่อตัวขึ้นนอตามแนวแม่น้ำว่ากันว่าในอดีตเคยเจริญรุ่งเรืองมากอย่างไรก็ตามตอนนี้การสนับสนุนจากรัฐบาลถูกตัดขาดและคนหนุ่มสาวต่างก็ออกไปทำงานทำให้ที่นี่ไม่มีชีวิตชีวาเหมือนในอดีตในหมู่บ้านนั้นลุงชัยได้พบกับเพื่อนเก่าและเพื่อนบ้านของแม่ของเขาและได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นพวกเขาชื่นชมลุงชัยว่าเป็นลูกชายชาวไทยที่ประสบความสำเร็จของแม่เขายังสัญญาว่า หาจะจัดบรรยายด้านสถาปัตยกรรมและสร้างศูนย์พัฒนาหมู่บ้านและศูนย์การศึกษาในขณะที่พักอยู่ในหมู่บ้าน และเตรียมการออกแบบลุงชัยได้ยินข่าวลือแปลก ฮ่าฮ่า เมื่อเร็วๆนี้ชายหนุ่มในหมู่บ้านถูกทหารของรัฐบาลพาตัวไปและยังไม่ได้กลับมาจนถึงทุกวันนี้ชาวบ้านไม่สามารถทราบได้ว่าพวกเขาถูกเกณฑ์เข้ากองทัพหรือถูกตั้งข้อหาทางอาญาบางอย่างแต่สิ่งที่แปลกกว่านั้น คือไม่เพียงแต่ชายหนุ่มในหมู่บ้านนี้เท่านั้นที่หายตัวไป แต่ชายหนุ่มในหมู่บ้านอื่นๆรอบๆก็หายตัวไปในเวลาเดียวกันจากนั้นผู้สูงอายุในหมู่บ้านชื่อป้ามาลีซึ่งเป็นบุคคล ที่ได้รับความเคารพอย่างสูงในท้องถิ่นได้เปิดเผยกับลุงชัยอย่างระมัดระวังว่าถ้าคุณข้ามภูเขาลูกนั้นไปทางเหนือจะมีหมู่บ้านที่ผู้หญิงอาศัยอยู่มาตั้งแต่สมัยโบราณทุกๆเก้าปี รัฐบาลจะส่งผู้ชายไปที่นั่นบังคับให้พวกเธอสืบเชื้อสายป้าไม่รู้ว่าชายหนุ่มในหมู่บ้านของเราถูกพาตัวไปที่นั่นหรือเปล่า ไม่สามารถยืนยันได้ว่านี่เป็นเรื่องจริงหรือไม่ป้ามาลีกล่าวว่า นี่เป็นเพียงเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาและไม่แน่ใจแต่ในกรณีที่หนุ่มหายตวัดไปผู้คนทำได้เพียงจินตนาการถึงความเป็นไปได้ต่างๆลุงชัยไม่สามารถนิ่งเฉยได้พวกเขาคือคนที่ต้อนรับเขาเข้าสู่หมู่บ้านนี้อย่างอบอุ่นและครอบครัวของชายหนุ่มที่หายตัวไปต้องทนทุกข์ทรมานทุกวันเขาถามข้อมูลเพิ่มเติมจากไกด์ท้องถิ่นไกด์ลังเลที่จะพูดว่ากันว่ามีบุคคลระดับสูงในรัฐบาลคอยจัดการหมู่บ้านที่มีแต่ผู้หญิงอาศัยอยู่ โดยอ้างว่าเป็นโครงการสืบพันธุ์มีข่าวลือว่า นอกจากจะส่งผู้ชายไปทุกๆเก้าปีแล้วบางครั้งพวกเขาก็จะจับพวกเขาไปสืบพันธุ์ด้วย ไม่มีบันทึกอย่างเป็นทางการใดๆแต่ดูเหมือนว่าจะมีข้อตกลงลับๆไกด์เสริมเขาได้ยินเรื่องนี้จากคนรู้จักในเมืองและไม่สามารถเข้าใกล้พื้นที่ดังกล่าวได้อย่างไรก็ตามด้วยความมุ่งมั่นที่จะช่วยชายหนุ่มในหมู่บ้านลุงชัยจึงถามไกด์ว่าถ้าพวกเขาถูกจับไปจริงๆป้าก็ไม่รู้ว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่คุณแค่พาป้าไป ป้าจะไปหาพวกเขาเองไกด์รู้สึกหวาดกลัวแต่ดูเหมือนจะประทับใจในความจริงใจของลุงชัยนี่ไม่ใช่เรื่องเงินแต่เป็นภารกิจที่อันตรายที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต แต่ในที่สุดเขาก็ตกลงที่จะออกเดินทางไปด้วยกัน ทางตอนเหนือของเกาะปาปัวพื้นที่ป่าทึบ และภูเขาสูง ต้องเดินป่าหลายวันหลายคืนนี่เป็นดินแดนที่ยังไม่ได้รับการสำรวจ เมื่อในที่สุดพวกเขาก็ฝ่าฟันทางขึ้นเขาที่สูงชันและป่าทึบพวกเขาก็หอบหายใจ และมองหน้ากันหมู่บ้านที่ปรากฏอยู่ตรงหน้ามีขนาดเล็กกว่าที่คาดไว้บ้านที่เรียบง่ายไม่กี่หลังถูกสร้างขึ้นอย่างกระจัดกระจายระหว่างป่าและสามารถเห็นผู้หญิงอุ้มลูกหรือเก็บของได้ทุกที่อย่างไรก็ตามมองไม่เห็นผู้ชายเลยเมื่อพวกเขาค่อยๆเข้าใกล้ไกด์ก็เดินนำหน้าด้วยความระมัดระวังผู้หญิงแสดงท่าทีเป็นปฏิปักษ์ค่อนข้างมาก พวกเธอไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นคนของฝ่ายใดและจ้องมองผู้บุกรุกที่ไม่คุ้นเคยเหล่านี้อย่างเงียบๆไกด์พยายามอธิบายสถานการณ์ให้พวกเธอฟังอย่างช้าๆเป็นภาษาอินโดนีเซียแต่สายตาที่ไม่ไว้วางใจทั้งหมดก็พุ่งไปที่ไกด์ลุงชัยคาดเดาได้ว่านี่หมายถึงอะไร ดูเหมือนว่าเขาจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐบาลหรือทหารจากนั้นลุงชัยก็ห้ามไกด์ และเริ่มพูดเป็นภาษาอินโดนีเซียโดยตรงต้องขอบคุณแม่ของเขาเขาจึงพูดคุยในชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องแคล่วป้ามาจากกรุงเทพประเทศไทย ป้าพูดภาษาอินโดนีเซียได้แต่ป้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรัฐบาลอินโดนีเซียป้ามาที่นี่เพื่อรับฟังความยากลำบากของพวกคุณและช่วยเหลือพวกคุณ เมื่อเขาพูดคำเหล่านี้สีหน้าของผู้หญิงก็แสดงความประหลาดใจพวกเธอดูเหมือนจะสงสัยเล็กน้อยว่าเขาแตกต่างจากรัฐบาลหลังจากลุงชัยเกลี้ยกล่อมหลายครั้งและโค้งคำนับอย่างเคารพผู้หญิงสูงอายุในหมู่บ้านก็เดินออกมา เธอไม่ได้ละสายตาที่ไม่ไว้วางใจไปจากไกด์ แต่กล่าวว่าผู้ชายต่างชาติใดๆก็ไม่สามารถเข้ามาในดินแดนนี้ได้แต่ถ้าคุณต้องการช่วยพวกเราจริงๆก็ส่งไกด์ของคุณกลับไปก่อน ในที่สุดลุงชัยก็ปล่อยให้ไกด์กลับไปก่อนไกด์มีสีหน้าเป็นกังวลจนถึงวินาทีสุดท้าย ท่านครับถ้าท่านอยู่คนเดียวท่ามกลางพวกเธออาจเป็นอันตรายได้ว่ากันว่าหมู่บ้านนี้อันตรายแม้ว่าจะไม่แน่ใจแต่ก็มีกรณีที่ผู้ชายที่รัฐบาลส่งมาหายตัวไปที่นี่แต่ลุงชัยไม่ยอมถอยแม่ของป้าก็เติบโตมาในบริเวณนี้เช่นกัน เลือดอินโดนีเซียไหลเวียนอยู่ในร่างกายป้าป้าไม่อยากคิดว่าพวกเธอเป็นคนไม่ดีป้าจะทำความเข้าใจสถานการณ์ก่อน ดังนั้นโปรดกลับไปอย่างปลอดภัย ไกด์ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องจากไปและลุงชัยก็ถูกทิ้ง ให้อยู่คนเดียว ในหมู่บ้านที่มีแต่ผู้หญิง ที่ไม่คุ้นเคยในพื้นที่ว่างเปล่าของหมู่บ้านที่ผู้หญิงอาศัยอยู่ลุงชัยเริ่มสร้างกระท่อมเล็กๆโดยใช้วัสดุที่รวบรวมมาได้ในขณะที่เตรียมที่พักของตนเองเขาก็ต้องการแบ่งปันกระบวนการนี้กับผู้หญิงในหมู่บ้านด้วยยอเพื่อทำการสอนด้านสถาปัตยกรรมแต่แม้กระทั่งตอนนี้ผู้หญิงก็ยังคงระมัดระวังการกระทำของเขาอย่างลับๆบางคนจ้องมองเขาด้วยความโกรธเพื่อดูว่า เขากำลังทำอะไรลุงชัยระมัดระวังในการใช้ชีวิตแต่ละวันและพยายามลดคอวอ หามเป็นปรปักษ์ให้มากที่สุดป้าเป็นคนที่เคยทำงานด้านการออกแบบสถาปัตยกรรมในไทยป้าไม่ค่อยรู้เรื่องสถานการณ์ที่นี่ แต่อย่างน้อยป้าก็สามารถช่วยปรับปรุงสภาพแวดล้อมการใช้ชีวิตขั้นพื้นฐานได้ ลุงชัยเริ่มด้วยการสร้างระบบสูบน้ำอย่างง่าย ที่สามารถสูบน้ำจากใต้ดินได้เขาสำรวจภูมิประเทศ และความชื้นโดยรอบและพบสถานที่ที่สามารถขุดบ่อน้ำบาดาลและได้โชคดีที่เขาพบตำแหน่งที่สามารถสูบน้ำจากความลึกที่ไม่มากนัก และเขาคำนวณว่า หากมีอุปกรณ์และวัสดุขั้นต่ำเขาสามารถทำการก่อสร้างด้วยตนเองได้แต่พวกเธอไม่มีวัสดุหรือเครื่องมือพิเศษใดๆลุงชัยค่อยๆเดินออกจากหมู่บ้านเพื่อหาไม้ไม้ไผ่ และเตรียมสิ่งที่สามารถใช้ได้ชั่วคราวเขาเข้าใกล้ผู้หญิงบางคนและแนะนำให้พวกเธอช่วยกันขนวัสดุที่จำเป็นสำหรับการก่อสร้าง ในตอนแรกเขาถูกปฏิเสธแต่เมื่อบางคนเห็นเขาแบกวัสดุหนักๆคนเดียวพวกเธอก็ค่อยๆเข้าใกล้เขาด้วยความอยากรู้อยากเห็นหนึ่งเดือน ต่อมากระท่อมหลังเล็กที่ลุงชัยกำลังสร้างก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนอกจากนี้บ่อน้ำตื้นที่เขาขุดเป็นเครื่องทดลองมีน้ำค่อนข้างมาก และสามารถสูบน้ำได้โดยการติดตั้งปั๊มมือแบบง่ายๆผู้หญิงที่เฝ้าดูลุงชัยทำงานทั้งวันทั้งคืนอย่างเงียบๆเกิดความอยากรู้อยากเห็นในตัวเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้หญิงสูงอายุคนหนึ่งชื่อยายมา และผู้หญิงสาวอีกหลายคนถามถึงโครงสร้างของอาคารที่ลุงชัยพยายามสร้าง หรือหลักการทำงานของปั๊มน้ำลุงชัยบรรยายความรู้ด้านสถาปัตยกรรมขั้นพื้นฐาน ให้กับผู้ที่แสดงความเต็มใจที่จะเรียนรู้ เขาอธิบายโครงสร้างของอาคารที่เขาพยายามสร้าง หรือหลักการทำงานของปั๊มน้ำลุงชัยบรรยายความรู้ด้านสถาปัตยกรรมขั้นพื้นฐานให้กับผู้ที่แสดงความเต็มใจที่จะเรียนรู้เขาอธิบายวิธีการสร้างกรอบพื้นฐาน โดยอธิบายภาพวาดอย่างง่ายที่เขาวาดบนกระดาษสีขาวผู้หญิงประหลาดใจและบอกว่านี่เป็นเทคนิคที่พวกเธอไม่เคยเรียนรู้มาหลายร้อยปีในเวลากลางวันพวกเธอช่วยกันซ่อมบ้านหรือสูบน้ำ และในเวลากลางคืนพวกเธอก็จุดไฟและกินอาหารในพื้นที่คล้ายกับห้องครัวส่วนกลางชนเผ่านี้ ได้พัฒนาวัฒนธรรมการกินที่ไม่เหมือนใคร โดยใช้ผลไม้โปรตีนจากสอ ตัวและสมุนไพรที่รวบรวมจากป่าลุงชัยได้พบกับอาหารหลายอย่างที่เขาได้สัมผัสเป็นครั้งแรกลุงชัยประหลาดใจกับรสชาติเหล่านี้ และพยายามเรียนรู้วิธีการปรุงอาหารเมื่อพวกเธอเห็นเขาปรับสีของเปลวไฟอย่างระมัดระวังขณะย่างเนื้อ หรือเรียนรู้วิธีการใช้ใบไม้ห่ออาหารผู้หญิง ก็เริ่มเปิดใจให้เขามากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อน้องไหม อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีดูเหมือน จะเป็นคนที่พูดจามีน้ำหนักในหมู่บ้านคืนหนึ่งน้องไหมพูดคุยกับลุงชัยอย่างเงียบๆที่หน้ากองไฟน้องไหม เล่าถึงประเพณีอันยาวนานของชนเผ่า และเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้น เมื่อเร็วๆนี้ หมู่บ้านของเราไม่มีผู้ชายมาตั้งแต่สมัยโบราณว่ากันว่าในสมัยโบราณผู้ชายและผู้หญิงอาศัยอยู่ด้วยกัน แต่ผู้ชายทั้งหมดเสียชีวิตหรือหายตัวไปเนื่องจากสงครามและโรคภัยไข้เจ็บหลังจากหลายชั่วอายุคนเหลือแต่ผู้หญิง พวกเธอรวมตัวกันเป็นชุมชน เพื่อเอาชีวิตรอด แต่ในบางช่วงรัฐบาลอินโดนีเซียเริ่มส่งผู้ชายมาทุกๆเก้าปี โดยบอกว่าพวกเขาจะช่วยในการสืบพันธุ์นี่ไม่ใช่เอกสารอย่างเป็นทางการของรัฐบาลแต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงภายในคนหนึ่งรู้ถึงประเพณีนี้ และเริ่มจัดการหมู่บ้านนี้เหมือนโครงการลับ ในตอนแรกเราพยายามที่จะไว้วางใจรัฐบาล พวกเขาดูเหมือนจะช่วยชีวิตเราโดยการให้อาหารและยา แต่ความจริงก็คือเราตระหนักในภายหลังว่าพวกเขากำลังพยายามใช้เอกลักษณ์ของสถานที่ที่มีแต่ผู้หญิงอาศัยอยู่เป็นผลิตภัณฑ์ท่องเที่ยวหรือวัสดุวิจัย น้องใหม่เปิดเผยว่ารัฐบาลค่อยๆเริ่มบังคับให้มีการสืบพันธุ์มากขึ้นอย่างชัดเจน บางครั้งถึงกับใช้ความรุนแรงกับผู้ชายที่ถูกจับตัวมา ผู้หญิงจึงตัดสินใจที่จะไม่ให้กำเนิดบุตรอีกต่อไป และแอบส่งตัวหรือแม้กระทั่งทำร้ายผู้ชายที่รัฐบาลส่งมา เป็นผลให้เกิดความขัดแย้งที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นระหว่างรัฐบาลและชนเผ่าลุงชัยตกใจเมื่อพบว่าเรื่องราวที่เขาได้ยินในข่าวลือเกิดขึ้นจริง เขาคิดว่าชายหนุ่มที่หายตัวไปน่าจะถูกจับตัวมาที่หมู่บ้านนี้ด้วย ถ้าอย่างนั้นในบรรดาผู้ชายที่ถูกจับตัวมาที่นี่เมื่อเร็วๆนี้อาจจะมีชายหนุ่มที่ป้ากำลังตามหาอยู่คุณรู้ที่อยู่ของพวกเขาไหม น้องไหมลังเลก่อนที่จะตอบแล้วพูดเบาๆว่า พวกเขาไม่อยู่ที่นี่แล้ว หมู่บ้านของเราได้ตัดสินใจที่จะไม่รับผู้ชายอีกต่อไป ดังนั้นแม้ว่ารัฐบาลจะใช้กองทัพบังคับจับพวกเขาพวกเขาก็ไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้นาน พวกเขาอาจจะหนีไปหรือถูกกองทัพรัฐบาลจับตัวไปอีกครั้งบางทีชายหนุ่มเหล่านั้น อาจถูกย้ายไปที่ฝั่งรัฐบาลแล้วป้าขอโทษ แต่เราไม่อยากพึ่งพาผู้ชายจากภายนอกอีกต่อไป ลุงชัยรู้สึกขมขื่นและไม่ได้ถามอะไรอีก หากชายหนุ่มเหล่านั้นอย่างน้อยก็ไม่ได้รับการปฏิบัติที่ไม่ดีในหมู่บ้านนี้พวกเขาอาจจะยังมีความหวังที่จะรอดชีวิต เป็นการยากที่จะตามหาพวกเขาโดยตรงแต่อย่างน้อยตอนนี้หมู่บ้านนี้ก็ต้องการความช่วยเหลือตั้งแต่นั้นมาหลายสัปดาห์ก็ผ่านไปลุงชัยเยี่ยมชมหมู่บ้านซ่อมแซมหรือสร้างบ้านใหม่เขาสร้างหลังคาที่รั่ววางพื้นไม้ในพื้นที่ดินโคลนและพิจารณาโครงสร้างที่สามารถป้องกันลมแรงและสัตว์ป่าได้ผู้หญิงเฝ้าดูอยู่ด้านข้างและค่อยๆเรียนรู้เทคนิคเหล่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องใหม่วัย ยี่สิบเอ็ด ปีและผู้หญิงสาวอีกหลายคนมอง ว่าลุงชัยเป็นครูและสงสัยเกี่ยวกับภาษาและวัฒนธรรมแม้กระทั่งภูมิประเทศของไทยลุงชัยเล่าเรื่องราวในวัยเด็กของเขาในไทยให้พวกเธอฟังและพวกเธอฟังด้วยความเพลิดเพลินวันหนึ่งมีการประชุมครั้งใหญ่จัดขึ้นในที่พักชั่วคราวที่ลุงชัยสร้างขึ้นผู้นำชนเผ่าและผู้หญิงสาวรวมถึงยายมาและน้องไหมมารวมตัวกันการประชุมมีหัวข้อเดียวเราสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้โดยไม่มีผู้ชายในอนาคตหรือไม่ ชุมชนของผู้หญิงที่มีมานานหลายร้อยปีเมื่อเร็วๆนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เนื่องจากการยอมรับบอชายแปลกหน้าลุงชัยหลายสิ่งที่ยากที่จะดำเนินการด้วยวิธีดั้งเดิม เช่นปั๊มน้ำการก่อสร้างและสุขาภิบาลได้รับการแก้ไขอย่างง่ายดายผ่านทางลุงชัยขอความภาคภูมิใจในการรักษาประเพณีเป็นสิ่งสำคัญแต่บางอคนเริ่มคิดว่าการมีอยู่ของผู้ชายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการปรับปรุงชีวิตและส่งต่อสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าให้กับลูกหลาน ในทางกลับกันพวกเธออาศัยอยู่โดยไม่มีผู้ชายมาหลายร้อยปีการแสวงหาผลประโยชน์ของรัฐบาลยังคงอยู่ในความทรง จำหากพวกเธอยอมรับผู้ชายอีกครั้งและถูกทรยศอีกครั้งจะทำอย่างไรความคิดเห็น ที่ขัดแย้งกันเป็นเรื่องยากที่จะตกลงกันได้ ในที่สุดภายใต้การปะทะกันของความคิดเห็นที่หลากหลายผู้หญิงสาวส่วนใหญ่เชื่อว่าชายชาวไทยคนนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรัฐบาลและให้พวกเธอใช้เขาในการให้กำเนิดบุตรอีกครั้งเพื่อสืบเชื้อสายของชนเผ่าน้องใหม่ไม่สามารถตัดสินใจได้ง่ายๆแต่เธอไม่สามารถเพิกเฉยต่อความปรารถนาของผู้หญิงส่วนใหญ่ได้ในที่สุดพวกเธอได้ข้อสรุปให้พวกเธอไปถามลุงชัยที่ช่วยพวกเธอว่าเขาจะสามารถมีลูกให้พวกเธอได้หรือไม่คืนนั้นผู้นำชนเผ่าและตัวแทนหญิงสาวหลายคนมารวมตัวกันต่อหน้าลุงชัยพวกเธอยื่นข้อเรียกร้องโดยตรงต่อเขาเราเป็นหนี้บุญคุณ ท่านมากท่านแก้ไขปัญหาบ้านน้ำและปัญหาอื่นๆอีกมากมายชีวิตของเราจึงเปลี่ยนแปลงไปตอนนี้เราสามารถฝันถึงอนาคตที่ดีขึ้นได้ท่านจะสามารถมีลูกให้เราได้ไหม ลุงชัยไม่สามารถซ่อนความกระอักกระอ่วนใจของตนได้ เขามาที่นี่ด้วยความเต็มใจและเพื่อจุดประสงค์ในการช่วยเหลือแต่เขาไม่เคยคิดว่าจะถูกขอให้เป็นพ่อพันธุ์นอกจากนี้เขามีอายุหกสิบกว่าปีแล้วป้ามีอายุหกสิบกว่าปีแล้ว และป้ามีครอบครัวป้ามาที่อินโดนีเซียกับแม่ของป้าและป้าไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนแต่ผู้หญิงสิ้นหวังพวกเธอต้องการตัดสินใจเองว่าต้องการให้กำเนิดบุตรและรักษาชุมชน หรือไม่แทนที่จะถูกรัฐบาลบังคับกล่าวอีกในหนึ่งพวกเธอต้องการสืบเชื้อสายผ่านผู้ชายที่พวกเธอไว้วางใจและพึ่งพาแทนที่จะผ่านแรงภายนอกหรือการขู่เข็ญหลังจากทำงานมาหนึ่งเดือน ลุงชัยได้สร้างความสัมพันธ์แห่งความไว้วางใจกับผู้หญิงในหมู่บ้านผู้หญิงไม่รู้สึกถึงความเป็นปรปักษ์หรือความรุนแรงจากลุงชัยแต่แสดงออกถึงความกตัญญูและความเคารพน้องใหม่ก็เกลี้ยกล่อมเขาด้วยว่าไม่ว่าลูกๆจะมีใครเป็นพ่ออย่างน้อยพวกเขาก็จะไม่ถูกทารุณกรรม ในที่สุดหลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนลุงชัยก็ตอบรับข้อเสนอแม้ว่าจะรู้สึกอึดอัดแต่เขาเข้าใจว่าสำหรับผู้หญิงเหล่านี้ผู้ชายเป็นปัญหาสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการอยู่รอดอย่างไรก็ตามลุงชัยยื่นเงื่อนไข เราสามารถลองได้สองเดือนไม่ว่าจะมีใครตั้งครรภ์ในช่วงเวลานั้นหลังจากนั้นป้าต้องกลับไปไทยกับแม่ของป้าผู้หญิงยินดีที่จะเห็นด้วยด้วยเหตุนี้ช่วงเวลาสองเดือนที่ทั้งสับสนและแปลกใหม่สำหรับลุงชัย และผู้หญิงในหมู่บ้าน จึงเริ่มต้นขึ้นสำหรับพวกเธอการมีเพศสัมพันธ์ใกล้ชิดกับการกระทำทางธรรมชาติของการให้กำเนิดถ่าย หาท่อสำหรับผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในวัฒนธรรมชุมชน เช่นนี้มาตั้งแต่เด็กนี่เป็นเพียงวิธีการเอาตัวรอดขั้นพื้นฐานในช่วงเวลาที่สามารถมีบุตร และได้ผู้หญิงจะมาทีและคนทุกคืนบางครั้งจะมีหลายคนมาพร้อมกันในเวลาเที่ยงคืนลุงชัยกังวลว่าร่างกายของเขาจะหมดแรงแต่ต้องขอบคุณสมุนไพรและธรรมชาติและอาหารเสริมที่พวกเธอจัดหาให้ร่างกายของเขาก็ดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจลุงชัยไม่รู้สึกมีความสุขแต่รู้สึกถึงความรับผิดชอบมากกว่าเพราะนี่เป็นปัญหาในการอยู่รอดของพวกเธอในขณะเดียวกัน ความจริงที่ว่าเขาอาจสามารถให้กำเนิดชีวิตใหม่ได้เมื่ออายุหกสิบกว่าปี ก็นำมาซึ่งความสุขของมนุษย์ที่แสนวิเศษด้วย สองเดือนต่อมาผู้หญิงในหมู่บ้านเริ่มรายงานสัญญาณของการตั้งครรภ์ในที่สุดเมื่อได้รับการยืนยันว่ามีผู้หญิงมากกว่าไม่กี่คนจาก ยี่สิบแปด คนตั้งครรภ์หมู่บ้านนอก็เต็มไปด้วยบรรยากาศรื่นเริงขนาดเล็กลุงชัยกำลังเตรียมที่จะจากไปตามที่ตกลงไว้แต่เขากังวลที่จะทิ้งหญิงมีครรภ์เหล่านี้ไว้ข้างหลังผู้หญิงไม่สะดวกในการเคลื่อนไหว เนื่องจากการตั้งครรภ์และเป็นการยากที่จะเก็บอาหารหรือล่าสัตว์เนื่องจากสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตยังไม่สมบูรณ์แบบจึงจำเป็นต้องมีความช่วยเหลือเพิ่มเติม ในการเตรียมพร้อมสำหรับการคลอดบุตรและการดูแล หลังคลอดในที่สุดลุงชัยก็พบน้องใหม่อีกครั้ง ป้าคิดว่าป้ายังมีงานต้องทำอีกมาก ป้าอยากจะเตรียมบ้านและระบบอาหาร เพื่อให้พวกคุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย และสะดวกสบายอย่างน้อยก็ก่อนคลอด น้องใหม่ และผู้หญิงคนอื่นๆต่างก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ความจริงแล้วพวกเธอก็กังวลว่าจะทำอย่างไร หลังจากลุงชัย จากไปเป็นการยากที่จะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลอีกครั้งและไม่มีผู้ชายคนอื่นพวกเธอหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลุงชัยจะอยู่ต่อลุงชัยพยายามสร้างบ้านที่ดีขึ้นและใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการแก้ไขปัญหาแสงสว่างของบ้านเขาเดินทางไกลหลายครั้งเพื่อรับวัสดุเขายังสอนวิธีการดักจับสัตว์ป่าเพื่อนำมาเป็นอาหาร เขายังสอนวิธีการทำไร่นาเช่น การสังเกตลักษณะของดินและปลูกผักในบริเวณใกล้เคียงเมื่อเวลาผ่านไปหญิงมีครรภ์ได้เข้าไปอยู่ในบ้านใหม่ที่ลุงชัยเตรียมไว้และท้องของพวกเธอก็ใหญ่ขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ต้องขอบคุณบ้านที่มีพื้นเรียบและโครงสร้างที่สามารถต้านทานลม และฝนชีวิตของพวกเธอก็ปลอดภัยและสะดวกสบายยิ่งขึ้นความเสี่ยงต่อการติดเชื้อก็ลดลงอย่างมากเช่นกันเนื่องจากการปรับปรุงสิ่ง อำนวยความสะดวกด้านน้ำดื่มแปดเดือนต่อมาผู้หญิงเริ่มเจ็บท้องคลอดบุตรพวกเธอไม่มีกำลังที่จะจ้างผดุงครรภ์หรือบุคลากรทางการแพทย์มืออาชีพแต่ลุงชันยอได้ใช้ประโยชน์จากยาสมุนไพรพื้นบ้านที่เขาได้ยินจากแม่ของเขาอย่างเต็มที่รวมถึงความรู้ด้านการปฐมพยาบาลที่เขาได้เรียนรู้ล่วงหน้าในไทยโชคดีที่กระบวนการคลอดบุตรไม่มีปัญหาใหญ่เมื่อเสีย ยงร้องของชีวิตใหม่ดังขึ้นในหมู่บ้านทุกคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุต่างก็ซาบซึ้งใจ ลุงชัยและผู้หญิงที่ทนทุกข์ทรมานร่วมกันในระหว่างการคลอดบุตรรวมตัวกันเป็นทีมแพทย์ขนาดเล็กแม้ว่าสภาพแวดล้อม จะเลวร้ายแต่พวกเขาก็ได้สร้างระบบขั้นต่ำ ในการดูแลแม่และเด็กโดยการช่วยเหลือและแบ่งปันซึ่งกันและกันเมื่อเด็กๆเกิดมาสิบปีก็ผ่านไปและแม้ว่าจะมีโอกาสกลับไปไทยสองสามครั้งลุงชัยก็ไม่สามารถจากไปได้ในช่วงเวลานี้เด็กๆเติบโตอย่างรวดเร็วพวกเธอไม่ได้เรียกเขาว่าพ่อแต่พวกเธอรู้ดีว่าการเกิดของพวกเธอเกี่ยวข้องกับเขาเสมอ และเดินตามเขาเสมอบางคนในพวกเธออาจเป็นเพราะช่องว่างระหว่างวัยมากเกินไป รู้สึกว่าเขาเหมือนปู่มากกว่าและแสดงความใกล้ชิดโดยการเรียกเขาว่าปู่และเล่นกับเขารัฐบาลไม่ได้แทรกแซงหมู่บ้านนี้อย่างเปิดเผยอีกต่อไปแม้ว่าจะมีทีมค้นหาสองสามทีมเดินนอด้อมด้อมมองมองอยู่ในบริเวณใกล้เคียงแต่ลุงชัยจะต่อต้านอย่างแข็งขันหรือย้ายตำแหน่งงอของพวกเธอไปยังป่าลึกพวกเธอจึงเข้าใกล้หมู่บ้านนี้ได้ยากหมู่บ้านนี้ถูกมองว่าเป็นเขตหวงห้ามและรัฐบาลเลือกที่จะยอมแพ้โดยไม่ได้รับผลประโยชน์มากนักสำหรับผู้หญิงในชนเผ่ารัฐบาลได้กลายเป็นรอยแผลเป็นที่อยู่ห่างไกลในขณะที่การดำรงอยู่ของลุงชัยได้กลายเป็นผู้เปิดโอ ลกสู่อนาคตใหม่ เมื่อเวลาผ่านไป เก้า ปี สิบแปด ปีผ่านไปและพวกเธอกลายเป็นชุมชน ที่ไม่เหมือนใครซึ่งไม่มีอยู่จริงที่ใดในโลกจำนวนผู้ชายยังคงน้อยแต่ถ้าลูกของลุงชัยมีลูกชายหมู่บ้านนี้ก็จะสามารถสืบเชื้อสายได้บางครั้งลุงชัยก็นึกถึงครอบครัวและเพื่อนเขาองค์เขาในประเทศไทยแต่เขาได้สูญเสียวิธีการติดต่อกับพวกเขาไปนานแล้วเมื่อเขาหวนนึกถึงการเดินทางอันยาวนานที่พาเขามายังสถานที่แห่งนี้และสิ่งที่เหลือเชื่อที่เขาได้สัมผัสในป่าที่ห่างไกลลุงชัยก็ยิ้มอย่างเงียบๆบางทีป้าอาจเกิดมาพร้อมกับโชคชะตาเช่นนี้ในป่าทึบของอินโดนีเซีย ลุงชัยและผู้อยู่อาศัยในชนเผ่าได้สร้างชุมชนใหม่เด็กๆเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรงเติมพลังให้กับหมู่บ้านและลุงชัยก็มองว่าสถานที่แห่งนี้เป็นโชคชะตาของเขา ที่นี่คือบ้านที่แท้จริงของป้าเขากล่าวพร้อมรอยยิ้ม ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังเรื่องราวที่เหลือเชื่อนี้หากเรื่องราวของหุบเขาแม่หญิงทำให้คุณประทับใจโปรดแสดงความคิดเห็นของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นอย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องการสนับสนุนของคุณคือแรงผลักดันของเรา